บางคนคิดว่าการเลี้ยงหมูเป็นเรื่องที่ยาก แต่จริงๆแล้วการเลี้ยงหมูไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าหากว่าจะเลี้ยงเป็นอาชีพหลัก เลี้ยงหลายตัวก็จะได้เงินหลายหมื่นบาท ถ้าจะทำเป็นอาชีพเสริม เลี้ยงเดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทเลยค่ะ เงินหมื่นในแต่ละเดือนไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆนะคะ แต่ผู้ชมสามารถที่จะหาได้จากการเลี้ยงหมูค่ะ มาดูวิธีการเลี้ยงหมูกันค่ะ สิ่งแรกที่ต้องมีนั่นก็คือโรงเรือนเลี้ยงหมูค่ะ โรงเรือนหรือว่าคอกหมูนี่นะคะ ควรอยู่ไกลชุมชน ระบายอากาศได้ดี คอกนี้ควรกันแดดกันฝนได้ เป็นที่ดอนน้ำไม่ท่วม ถ้าหากว่ามุงหลังคาเป็นกระเบื้องได้ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะไม่ร้อน พื้นที่คอกควรกว้างพอสมควร เพื่อที่จะให้หมูวิ่งเล่นได้ เพราะถ้าหมูวิ่งเล่นได้ หมูก็จะมีสุขภาพดี แล้วเนื้อหมูก็จะแน่นค่ะ ก่อนที่จะนำหมูเข้ามาเลี้ยงในคอก ให้ล้างทำความสะอาดคอก ฉีดยาฆ่าเชื้อ หว่านปูนขาว ทิ้งไว้ 7 วัน แล้วให้พักคอกไว้ 15 วันค่ะ นี่ก็คือหยวกกล้วยสับนะคะ เรานำไปผสมกับหัวอาหารหมูเพื่อลดต้นทุนการซื้อหัวอาหารค่ะ ข้อมูลของการเลี้ยงหมูก็ได้จากน้องสาวเจ้าของคอกหมูนี่เองค่ะ เพราะว่าน้องเลี้ยงมาเป็นเวลานานค่ะ สายพันธุ์หมูที่ควรจะเลือกนำมาเลี้ยงนะคะ แนะนำให้เลือกสายพันธุ์ลูกผสมได้แก่ สายพันธุ์แลนเรส สายพันธุ์ลาไวท์ และสายพันธุ์ดูล็อกค่ะ การเลี้ยงด้วยอาหารอย่างเดียวหมูจะโตเร็ว แต่ว่าต้นทุนในการเลี้ยงนั้นจะสูงนะคะ เพราะว่าหมูหนึ่งตัวนั้นจะกินอาหารวันละ 2 กิโล ถ้าคิดราคาต้นทุนที่เราซื้อหมูตัวมาเลี้ยงนะคะ หมูตัวหนึ่งก็อายุประมาณ 1 เดือน 10 วัน นั่นก็คือเราต้องเลี้ยงหมูไปอีก 90 วัน 90 วันก็กินอาหารหมูหมดไป 180 กิโล รวมค่าหัวอาหารก็ 3,600 ต่อตัวเลยค่ะ วิธีลดต้นทุนเราก็อาจจะใช้เปลือกกล้วย หยวกกล้วย รำอ่อน ข้าวโพด ปลายข้าว อาหารที่เรากินแต่ละมื้อแล้วเหลือ แต่ต้องเป็นอาหารที่ไม่บูดนะคะ นำมาผสมกับหัวอาหาร เราอาจจะใช้หัวอาหารหมูนี่แค่ 1 กิโลกรัม รวมต้นทุนที่เราเลี้ยงหมูด้วยวิธีการใช้เปลือกกล้วย หยวกกล้วย แล้วก็รำข้าวโพดอ่อนต่างๆนี้ มาผสมกับหัวอาหาร 1 กิโลกรัมต่อวัน การเลี้ยงหมูด้วยวิธีนี้ก็อาจจะทำให้หมูโตช้ากว่าการเลี้ยงด้วยหัวอาหารหมูอย่างเดียว โตช้ากว่าประมาณ 15 วัน จากที่เราจะต้องเลี้ยงเพียง 90 วันนะคะ ก็จะต้องเลื่อนระยะเวลาไป 105 วันเลยค่ะ รวมต้นทุนการเลี้ยงวิธีนี้นะคะ ก็ค่าหัวอาหาร 105 วัน เป็นเงิน 2,100 บาท แล้วเราก็ไปคิดต้นทุนรวมกับปลายข้าว รำอ่อน เปลือกกล้วย หยวกกล้วย แล้วก็อาหารที่เหลือจากการกินต่างๆ ประมาณเดือนละ 700 บาท รวมต้นทุนในการเลี้ยงด้วยวิธีนี้ประมาณ 2,800 บาทต่อตัวค่ะ การให้อาหารหมูควรให้เช้ากลางวันเย็น ส่วนใครที่ไม่สะดวกที่ทำเป็นอาชีพเสริม ตอนเช้าก็ให้เยอะเผื่อตอนเที่ยงด้วยนะคะ แล้วมาให้อาหารอีกทีช่วงเย็นค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูจะต้องมีน้ำกินทั้งวันนะคะ อาจจะใช้วิธีการต่อก๊อกให้หมูดูด หรือว่าใส่รางไว้ตลอดทั้งวันก็ได้ค่ะ และแนะนำว่าการเลี้ยงหมูควรจะเลี้ยง 10 ตัวขึ้นไปค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาคิดรายได้กันค่ะ ถ้าหากว่าเราเลี้ยงหมูด้วยวิธีการเลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียวนะคะ ที่เราคิดไปแล้วค่าหัวอาหารก็คือ 3,600 บาท แล้วจะมีค่าพันธุ์หมู 1,500 บาท แล้วค่าวัคซีน ค่ายาวิตามินประมาณ 300 บาท ตัวหนึ่งก็ตกที่ประมาณ 5,400 บาทค่ะ ราคาหมูตอนนี้ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ 80 บาท หมูตัวหนึ่งก็ประมาณ 100 กิโลกรัม ก็จะขายได้ตัวละประมาณ 8,000 บาทค่ะ 8,000 ลบต้นทุนในการเลี้ยง 5,400 บาท ก็จะเหลือกำไรตัวละ 2,600 บาท ถ้าเราเลี้ยง 10 ตัวกำไรเราก็จะได้ 26,000 บาท ก็ตกเดือนละประมาณ 9,000 บาท ถ้าเลี้ยง 20 ตัวก็เดือนละ 18,000 บาท ถ้าเลี้ยง 30 ตัวก็ตก 27,000 บาทเลยค่ะ หากเราเลี้ยงด้วยวิธีที่ 2 ก็คือ หัวอาหารวันละ 1 กิโลกรัม แล้วก็ใช้ปลายข้าว รำข้าว อาหารที่เหลือจากการกิน เปลือกกล้วย หยวกกล้วย ต้นทุนค่าหัวอาหารก็คือ 105 วัน คูณด้วย 20 ก็จะเป็น 2,100 บาท แล้วก็จะมีพวกค่าปลายข้าว รำอ่อน หยวกกล้วย เปลือกกล้วยต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็คิดไปประมาณ 700 บาท แล้วค่าวัคซีน ค่าวิตามินต่างๆ ประมาณ 300 บาท บวกด้วยค่าลูกพันธุ์หมู 1,500 บาท ต้นทุนในการเลี้ยงต่อตัวก็จะตกที่ 4,600 บาทค่ะ ช่วงนี้หมูประมาณกิโลกรัมละ 80 บาท หมูตัวหนึ่ง 100 กิโลกรัมก็จะขายได้ตัวละ 8,000 บาทค่ะ 8,000 ลบด้วยต้นทุนในการเลี้ยง 4,600 บาท ก็จะเหลือกำไรตัวละ 3,400 บาทค่ะ เดือนหนึ่งถ้าเลี้ยง 10 ตัวก็จะได้กำไร 11,300 บาท ถ้าเลี้ยง 20 ตัวจะได้กำไร 22,600 บาท และถ้าเลี้ยง 30 ตัวจะได้กำไรถึง 33,900 บาทเลยค่ะ โอ้โห รายได้งามทีเดียวค่ะ แล้วคอกหมูที่มาถ่ายทำนี้นะคะ ก็เป็นคอกหมูของน้องสาวค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยค่ะ สาเหตุก็เพราะว่าน้องเขาทำบ่อบำบัดน้ำเสียด้วยค่ะ ขี้หมูต่างๆที่ล้างก็จะมาไหลรวมที่นี่ แล้วน้องก็จะเอา EM มาใส่เพื่อไม่ให้มีกลิ่นเหม็นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบ่อเก็บขี้หมูนะคะ น้องก็จะกรอกขายในราคาปุ๋ยละ 35 บาทค่ะ จบคลิปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับขวัญใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ